งหน้าด้วยผักชีนิดนึงนะคะ เพื่อให้มองออกมาได้น่าทานค่ะ ยำไข่ต้มยางมะตูมหมูสับแบบง่ายๆของเราค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้จะพามายำไข่ต้มค่ะ ยำไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ใส่หมูสับแบบง่ายๆค่ะ แบบบ้านๆเมนูอร่อยๆอีกเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วิธีทำยำไข่ต้มยางมะตูมกันเลยค่ะ วันนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้เหมือนทุกครั้งค่ะ พร้อมที่จะยำเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ เรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้อันดับแรกเลยค่ะ วันนี้เราใช้หมูสับนะคะ เราก็นำหมูสับค่ะ ไปรวนนะคะ ให้สุกค่ะ หมูสับวันนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณ300กรัมนะคะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสับเรารวนไว้เรียบร้อยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบต่อมาค่ะ ก็จะเป็นไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มวันนี้พี่ตุ๊กต้มอยู่ที่6ฟองค่ะ ต้มให้เป็นยางมะตูมนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทุกคน ไข่ต้มก็ปอกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูในส่วนของผักนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ผักชีค่ะ ใบผักชีเราก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีหอมแขกนะคะ 1หัวใหญ่เลยค่ะ หั่นเป็นเต๋านะคะ ก็ซอยไว้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นมะนาวนะคะ ทุกคน มะนาวเราใช้1ลูกค่ะ ต่อมาในส่วนของพริกค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กใช้พริกขี้หนูนะคะ แทนพริกแดงจินดาค่ะ ใช้ทั้งเม็ดเขียวแล้วก็เม็ดสีแดงเลยค่ะ เผ็ดก็ตามชอบนะคะ พริกขี้หนูเผ็ดอยู่แล้วค่ะทุกคน ในส่วนของผักเราก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ เราใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงต่อมาก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองค่ะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 2ช้อนชานะคะ หวานนิดนึงค่ะทุกคน ถัดมาก็จะเป็นผงนัวค่ะ ผงนัวนี้ก็ตามชอบนะคะ พี่ตุ๊กใช้แค่1ช้อนชาค่ะ ใครชอบนัวมากๆก็เพิ่มปริมาณเอานะคะ เอาละค่ะ เครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้ค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมที่จะยำแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือยำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็เอาน้ำปลาค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ต่อมาก็จะใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ ก็น้ำตาลทรายค่ะเทลงไปเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นผงนัวค่ะ เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะวันนี้ยำง่ายๆค่ะทุกคนต่อมาพี่ตุ๊กจะใส่พริกลงไปนะคะพริกขี้หนูค่ะ พี่ตุ๊กเม็ดหนึ่งจะแบ่งครึ่ง2อันนะคะ2ท่อนนะคะทุกคน เผ็ดนิดนึงค่ะวันนี้ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ มะนาว1ลูกนะคะถ้าไม่เปรี้ยวค่อยมาเพิ่มเอาได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนนะคะ น้ำยำให้เข้ากันค่ะให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เราก็นำหมูสับนะคะลงมาเลยค่ะใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็มาชิมรสชาติก่อนนะคะว่าเปรี้ยวได้หรือยังค่ะทุกคนเพราะว่ามะนาวไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ โอเคได้ค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะเปรี้ยวได้ค่ะเผ็ดได้หวานได้ค่ะ3รสค่ะจากแล้วเราก็ใส่หอมที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่ผักนะคะใส่ผักชีลงไปค่ะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องตักหมูสับนะคะที่เรายำไว้เรียบร้อยลงไปก่อนค่ะเพราะว่าถ้าใส่ไข่ลงไปเลยเขาจะกลิ้งนะคะ วางเป็นฐานก่อนค่ะ แล้วก็เอาไข่มาจัดเรียงให้สวยงามค่ะ เรียบร้อยค่ะ จัดจานเอาวางไข่วางเรียบร้อยแล้วก็เอา ยำนะคะที่เหลือนะคะก็มาใส่ข้างๆให้ทั่วถึงนะคะทุกคน ค่อยๆวางไปให้เต็มทั้งหมดนะคะ ก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เราก็แต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึงนะคะเพื่อให้มองออกมาได้น่าทานค่ะ ยำไข่ต้มยางมะตูมหมูสับแบบง่ายๆของเราค่ะทุกคน ก็ทำออกมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆค่ะ เมนูกับข้าวในบ้านในครัวของเรานะคะ วันนี้เผ็ดนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะว่าพริกขี้หนูนี่เราไม่ได้ใส่เป็นพริกแดงจินดา ถ้าพริกแดงจินดาเขาจะเผ็ดมาก พริกขี้หนูนี่มันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะทุกคน แต่ก็ถือว่าเผ็ดเหมือนเดิมค่ะ รสชาติก็จัดจ้านเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆนะคะ ถ้าหากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมลองทำทานดูนะคะ กับข้าวบ้านๆของเราค่ะ กับข้าวง่ายๆ อร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครๆเลยค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ